เรื่องเมื่อเมืองฉันจัดกิจกรรมจะเป็นยังไงแล้วมารับชมกันเลย เย้พี่ รอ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 รถมาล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 าโหไม่ ฉันมาทำทำไมเนี่ย นี่คือคนที่มาร่วมกิจกรรม สวัสดีจ้าหวัดดีหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า และนี่คือสถานที่ของเราที่มาจัดกิจกรรม เฮ้ย นี่ทุกคน เรามาเล่นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย วันนี้มีคนมาร่วมกิจกรรม อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ ใช่ โอ้โห ทำยังไงดีเนี่ย ดูสิ ของรกหมดเลย อือหือ ดูกระจัดกระจาย มาเก็บเก็บเก็บ เก็บใส่ตู้นี้ให้หมดเลย ไม่ต้องแคร์ ไปเร็วเร็วเร็ว โห หนูกำลังเล่นสนุกสนุกเลย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ตอนนี้โอ้โหเขาจะมากันแล้ว เขา เขากำลังเดินมาเนี่ย เขากำลัง อือหือเขากำลังเต้นเอลเธอเด้งกันมาอยู่เนี่ย เร็ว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 เก็บเก็บเก็บ โหก็ได้ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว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  วางไว้ตรงนี้ก่อนเอาทิ้งไปเลย เอาวางตรงนี้ตรงนี้ปิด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  ปิด รอดแล้วไปนั่งให้ดีกันเลยเดี๋ยวที่เหลือพี่เก็บเองค่ะหืมพวกเธอพวกเรากำลังเล่นสนุกกันอยู่เลยเนาะ อืมใช่ ไปช่วยกันเก็บ เด็กพวกนี้นี่ มานั่งรอกัน ต่อไปเขาก็ต้องแนะนำตัวใช่ไหม สลอสลอ เมื่อไหร่พวกนายจะเดินมาถึงเนี่ยเราจะได้จับคู่กลุ่มกัน เอามาแล้วเหรอครับ ใช่ฉันมาแล้วฉันจ้องมารอพวกนาง เฮ้ยมาถึงแล้วมาถึงแล้วต่อแถวต่อแถว ทุกคนต่อแถวเลยค่ะ กาฟู อันนี้มีถึง ถึงเด็กถึง อายุหนึ่งขวบถึงชราได้เลยนะคะ ต่อแถวสิคะ โอ้โหเจมี่ทำไมอยู่ข้างหลังกันสิก็ได้ อ่ะ ฉันจะให้แนะนำตัวนะคะ อืม มานะคะมาอยู่ตรงนี้นะคะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ เสือนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปี เอ้ย อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คนต่อไปเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อตุ๊กตานะคะ หนูอายุ ห้า ปี วิตื่นเต้นมากเลยอะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ